หาเบิ่งยากมากๆ เลยนะครับ แบบใกล้ๆ ชิดๆ เลย โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว เบิ่งรังของเขานะครับ รังของเขาสิมีอยู่สองไข่ เห็นบ่ เนี่ย นี่นะครับ มันสิมากกอยู่จั่งซี้แหละ เดี๋ยวมันก็มาอีกนะครับ มาแล้ว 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 แมบ นาน โอ้ สวยงาม นี่ไข่มันนะครับ มันมาเฝ้าไข่นะครับ งามบ่ ธรรมชาติล้วนๆ โล่งๆ เลย พู้นล่ะ <laughs> อากาศฮ้อนนะครับ นี่แดดฮ้อนเลยแหละ เอาอกจุ่มน้ำแล้วก็สิมาหมอบจังซี่แหละ ให้ความเย็นกับไข่นะครับ นี่ มันสิสับกันอยู่ประมาณ 10 กว่านาทีต่อตัวหนึ่งสิมาเปลี่ยนนะครับ หรืออาจสิประมาณครึ่งชั่วโมง สิ มับ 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 นะ นกแต้แวดนี่ ใช้เวลาการฟักนี่จักมื้อ นับจากมื้อมันออกไข่มื้อแรกเลยนะครับ นับไปเลย 28 ถึง 29 วัน มันจะฟักเป็นตัวทันทีนะครับ ถ้าฟักโตแล้ว มื้อเดียวมันก็แล่นเลยแหละนะครับ แต่นี่แข็งแรงเร็วมากนะครับ ไข่นกแต้แวดตัวน้อยๆ เนี่ย แล่นหันอีกต่างหาก เวลามันมีภัยหรืออันตรายเข้ามาใกล้นะครับ แม่มันก็สิฮ้องเตือนเลยแหละ มันก็สิส่งบอกหรือว่าบอกสั่งลูกมันเลยแหละ ให้แล่น ถ้าแล่นแล้วถ้าบ่พ้นให้หมอบ หมอบแล้วทำเป็นแกล้งตายนะครับ แบบนอนทื่อเลย บ่ขยับบ่ติงบ่หยังทั้งสิ้นนะครับ นั่นคือวิธีการเอาตัวรอดของนกแต้แวดตัวน้อยๆ เวลามันหมอบนี่สิยากเลยแหละที่สิหาเห็นนะครับ เพราะว่าตัวลูกนกนั่นมันสิกลมกลืนกับธรรมชาติ กลมกลืนกับใบไม้ กลมกลืนกับดิน โอ้ กลมกลืนทุกอย่างเลยนะครับ แล้วมันก็สิบ่ขยับบ่ติง เรื่องหมอนของนกแต้แวด บางคนก็บ่เชื่อ บางคนก็ว่าโง่ บางคนก็ว่างมงาย หลอกเด็ก หลอกคนจังซั่นจังซี่ อันนี้ก็บอกแล้วว่ามันเป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อ เป็นความเชื่อที่บ่ให้ผู้ใดเดือดร้อน แล้วก็บ่ไปเดือดร้อนผู้ใด คือบ่ได้ไปต้มไปตุ๋นผู้ใดนั่นนะ เฮามีไว้ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเฮานะครับ ว่าเฮาต้องควรทำจั่งใด ทำจั่งซั่นจั่งซี่ มันก็สิดีกะโตของเฮาเอง บ่แม่นไปว่าไปหลอกจั่งผู้นั้นหลอกผู้นี้ให้เสียจั่งซั่นเสียจั่งซี่ บ่แม่น บ่มี คือจั่งโตบุคคลนี่แหละครับ บ่ว่ายศใหญ่ร่ำรวยแล้วสิเป็นผู้ดี เป็นคนดี มันบ่แม่นดอก <laughs> มันอยู่ที่จิตใจ อยู่ที่การกระทำของแต่ละคนเด้อครับเด้อ